ไม่ชอบสีส้ม แต่ใส่เสื้อสีส้ม
เก็บไปเลยช่างมันมันไม่ดีก็ขายหมด ร้อยห้าสิบ ไม่มีเลยเราก็ไม่รู้ด้วย สามร้อย ทำเหรียญหาย
เดี๋ยวบัตรไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
พอแล้วได้ครับ
<laughs> สีมันชัดไปหน่อย
เหลือสี่เหรียญ เหลือสี่เหรียญสองร้อยครับผม
เออ สวัสดีครับ โอ้โห
อ๋อจะดูเล้งไง โอ้โห ลูกมันเร็วเหรอ อ๋อมันแรงด้วย ปิ้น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 ด้วยเหรอ อ้า
หลอกหลายชั้นเหลือเกิน
หลอกเก่งจริง หลอกว่ากินเหล้าที่ไหนได้น้ำเปล่าผสมเป๊ปซี่ เกิดอะไรเที่ยว ไอ้เหี้ยเด็กก็กินเหล้าหมดอันนี้กินเหล้า สีมันก็จะแบบเหมือนเหล้าอยากเหมือนเหล้าอ่ะ ถ้าว่ากินเท่าไหร่ไม่เมาสักทีไอ้เหี้ย ว่าโดนเพื่อนเราตอกไอ้ทีไอ้เหี้ยยืนนิ่งเลย สงบ เรียบร้อยมากเลยนะเวลากินเหล้า ที่ตอนนั้นไปก็มันไม่ค่อยกินเหล้า กินเหล้าแล้วเรากินเหล้าทีนั้นนั่งยืนอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ย
ไปได้ยังไง <laughs> ม่อนรอเดี๋ยวเจ็บแขน
ถามมึงกินเหล้าไปสองแก้วกูถาม อะไรนะ ไม่เคยเมา แต่ว่าแบบ เหมือนน่าจะเป็นวันเกิดมันอ่ะ
เก็บข้อมูล
โห หน้าแดง เอาแว่นไปใส่นั่งอยู่ในหน้าห้องน้ำแต่มันกินไปน้อยมากนะมันกินเดียวก็เมาแล้ว แต่ทรงมันเหมือนกินเหล้าเยอะ เคยไปกินเหล้ามันอยู่ที่หนึ่งไอ้เกษตร แม่งเอ้ยอยู่ดีๆ เขาก็ไปถึงปุ๊บร้านเขาก็บอกว่าเพื่อนๆเอาเอาเหล้ามาให้ เราแม่งบอกว่าเนี่ยไอ้ก้อนอยากกิน กูกินอยู่คนเดียวกินไปอยู่ประมาณ กินเบียร์ไอ้นี่ไม่อยากกินโทรเรียกเพื่อนมา โทรเรียกเพื่อนมาไอ้ชื่อที่เฟิร์สเหมือนกันอ่ะเพื่อนรักมันอ่ะเฟิร์สอ่ะโอ้โหไอ้นั่นแม่งแดกเบียร์แบบ เหมือนเหมือนไม่กินเลยโอ้โห แก้วแก้วเท่าเนี้ย แก้วเล็กกว่านี้นิดนึงอ่ะแก้วเบียร์ โอ้โหแม่งกินภายในที่นี่หมดเลย ไอเนี้ยไอเนี้ยมันชนปุ๊บแล้วหันมาก็ให้ให้เนี่ยกินไอ้นี่กินเร็วมากหันมาหมดแก้ว มันไม่ได้กินเลย แต่ว่าไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วยช่วยยี่สิบ เราเล่นอะไร แม่งแข็งแรงดีจริงว่ะ วันนี้มือสี่นะรายการ The Master โอ้ย
อันนี้มือสี่
นี่มาดูข้อเสนอที่เรายื่นให้เขา นี่นะ เราซื้อลูกแบตอย่างเดียวหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทำป้าย A-board ให้กับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทั้งหมดหกแบรนด์ที่อยู่ในสนาม ซึ่งกรรมการทีมงานห้าสิบตัวของรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สามมีทั้งหมดห้ามือไม้แบตกระเป๋าเสื้อผ้า ทำป้ายไวนิลของทางรายการถ้วยรางวัลธงชายหาดหน้าสนามแข่ง backdrop รับรางวัล รายการแล้วก็ของแจก เขาบอกว่า มีทั้งหมด ได้ทั้งหมด ที่อเมริกาเขาบอกว่าแบบส่วนต่างที่เหลือก็แบบเป็นค่าที่แบบ ที่เราขอเยอะๆแต่ค่าตอนแรกลูกแบตเขาอะเขาขายเราห้าร้อยแปดสิบบาท
ลองรวมมูลค่า ก็เพิ่มมาหลอดละเจ็ดสิบบาท
ใช่
แล้วเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
ร้อยเท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันก็
กับ A board
หนึ่ง A บอร์ด ไปหนึ่ง A
ก็ทำให้รอบ
ใช่ยี่สิบ
ก็ก็กี่ A บอร์ด สอง
ไม่พอบอกว่าหกแบรนด์ อย่างต่ำต้องมีแบรนด์
ใช่แต่สนามมันจะใส่กี่แวะ A บอร์ดหนึ่งสนามมันจะใส่กี่
เขาก็ดูเป็น ไม่อันนี้
ไม่ไม่ มันจะใส่ได้กี่
คือพอนั่ง
จริงๆฝั่งหนึ่งอะใส่สาม
เออ
สามสามก็เป็นหก
นี่ ไม่มันไม่ใช่หกเพราะว่าอันนี้ก็จะมันจะมันจะแค่ข้างเดียวข้างหนึ่งก็จะเป็นข้าง ก็จะเป็นขอบละสาม
โอ้โห
สามคูณยี่สิบสี่
มันมันคือยี่สิบสี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดคลิปนี้ออกไป
นับน้องนับเหมือนสนามเนี่ยฝั่งนึงมันมีสอง
A board หนึ่งสนามข้างเดียวมันจะมี A board กี่ชิ้น
ข้างเดียว ไม่มันมันจะต้องมีไอ้นี่นะไอ้ของไอ้ที่วางกระเป๋าหนึ่ง
ก็ ก็สามก็เอบอลสาม
แม่
ถูกไหม
เอบอร์ดสี่ สี่ดิ หนึ่งสองแล้วก็มีที่ครอบที่ครอบของมันน่าจะ
ไม่พูดถึงที่ข้อของ A board
ก็บอร์ดมันได้อยู่แล้ว
แต่ A board หนึ่งสนามข้างข้างข้างสนามได้กี่
สี่
น่าจะแค่ข้างละชิ้นนะ
แก้มแก้ม เล่นถึงกี่โมง
จะฆ่าชิ้นได้ไงพี่
น่าจะไม่เกิน
ยังไงก็เกิน
ไม่เกินห้าทุ่มยังคงได้เกมใช่ไหม น่าจะได้ไงเปี๊ยะยังได้เกมมาเปี๊ยะ ได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
น่าจะได้เปลี่ยนเสื้อ
นี่เขาวางวางงานเนี่ย อืม อันนี้โยเนี่ยโยเนี่ยสี่ อันนี้อันนี้พี่พีพูดอะไร
แต่เขาจะทำ A board ขนาดนั้นเลย
ใช่
ก็คือสี่สี่ข้างละสามข้างละสาม
ข้อหก
เป็นหกหกคูณยี่สิบสี่เป็น
แล้วมันมีขายนะ ตรงกลางเนี่ย
ไม่แต่อันนั้นมันแค่คอร์ดอันนั้นแค่คอร์ดนะส่วนนี่คอร์ดตรงนี้อยู่ข้างหลัง
คุณครับ แล้วถ้าสมมติว่า A บอร์ดฟังที่เราพูดอะไร
อันนี้ คือร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสี่ชิ้น ถ้าร้อยสี่สิบสี่ชิ้น A board หนึ่งชิ้น ให้ตีถูกที่สุดเท่าไหร่ ให้ร้อยหนึ่งมันก็เกินแล้วคูณหารร้อย
นี่ก็สี่สิบแปดก็เจ็ดพันบาท
ถ้าเขาทำให้หกร้อย ไม่รวมไม้ไม่รวมอะไรไม่รวมแรงได้ ก็หกร้อยห้าสิบแต่ถ้าหกร้อยห้าสิบ bullet กับกรีน ก็ควรเป็น bullet
ห้าร้อยห้าสิบ
ถ้าราคาลูกเท่ากันต้องเป็น bullet
เดี๋ยวทุกคนจองคู่นะแล้วผมพูด หรือว่าไม่จองแล้ว
ไม่มี
ไม่มีนะ มานะ
มีเงินบอกนะ
หรือว่า แล้วถ้าเล่นหนักจะหาคน ตรงนี้พวกโมดพวกบัตรก็ได้
ไม่ได้ตีเลย
เขาเสนอให้แล้วอ่ะก็คือ อยู่พูดต้องพูดแบบว่าอ่ะของแถมเนี้ยผมเอาหมด และผมจะเอาเป็น bullet และผมจะเอาหกร้อยห้าสิบจบคำเดียวเลยตอนเนี้ยพร้อมแล้วเซ็นเลย เขาอาจจะบอกก็โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างมากเขาจะบอกว่าอ่ะแต่หกร้อยห้าสิบไม่ได้มันก็ต้องหกร้อยแปดสิบอยู่ก็ต้องอ่ะไม่เอาไม่เอาก็ต้องแบบย้ำไงไงไงไม่เอาไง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 มาดิมาดิมาดิมามามาเดี๋ยวเราทำให้มีรายการอีกเยอะแยะมามาเซ็นจบจบอย่างเนี่ย
พี่ อ่า negotiation skill เนี่ย
ที่เราถ้าอย่างนั้นมันแบบมันมันคุยแบบ face to face ไง
แล้วแบบพอเขาแบบเออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออแต่สุดท้ายก็แบบ
อันนี้มันออนไลน์อ่ะมันแบบกว่าจะแบบคิดกว่าจะแบบกลับไปคุยกันนั่งคิดอะไรอย่างเงี้ย
พอสุดท้ายสุดท้ายคือในใจเรารู้สึกว่าแบบหกร้อยแปดสิบเราก็ยอมได้ก็ รอรอรอถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเราก็แบบ เออให้เขาพูดว่าอะไรก็พอเขาบอกว่ามันต้องแบบหกร้อยแปดสิบจับตอนอ่า
หกร้อยแปดสิบ
กินเหล้ากัน
คุ้มเลยแล้วถ้าได้
อ่า
ไหวไหม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องคุยกันต่อหน้าเข้าใจป่ะอย่างเงี้ย
เพราะคีรินอ่ะ bullet กับคีรินอ่ะทุกคนรู้จัก bullet มันคือผมไม่ได้พูดถึงดีกว่าไม่ดีกว่ามันมาตรฐานไงมัน มันมีมันมีมาตรฐานในวงการแข่งแบดคีรินไม่มีใครรู้จัก พอไม่มีใครรู้จักอยู่จัดรายการแข่งแล้วใช้ลูกที่ไม่มีใครรู้จักมันแบบ ฮะ คนที่ได้เปรียบคือคนขายลูกเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าลูกถูกแล้วหมดจากวงการนี้ เขาก็ต้องให้ราคาถูกกว่านี้ ถ้าเขาเสนอ option นี้ทั้งหมดแล้วบอกว่าคีรินห้าร้อยห้าสิบอ่ะน่าสนใจ เพราะมันมีสาเหตุที่เราใช้เขาทำไม เพราะมันถูก
พรุ่งนี้เราเข้าไปคุยที่นั่นได้ไหมไอ้เหี้ย อยากอยากเข้าไปเล่นเลย เข้าไปด้วยกันได้ เหี้ยกูคุยคนเดียวแม่งกูก็แบบ
คนเดียว
เออเหี้ยคุยคนเดียวกับแบบแม่ง ใกล้ๆบ้านเราอีกเหี้ย เจริญล่า
ไปเจอ
ใกล้ไอคอนสยาม
เจอน้ำนั่งอยู่ข้างในทำไง
ต้องทักหาพี่โทเหี้ย ต้องทัก Koo Won Hee ด้วย พี่โทรไอจีไม่เคยพูด
โอ้หล่อจังเลยพี่โทเก่งจังเลย ไม่มีใครเก่งเท่าพี่โทหรอก
ต้องไม่ค่อยตรง
พี่โททำอะไรมาเก่งเก่งจังเลยอ่ะพี่โท บอกเคล็ดลับหน่อยดี
พี่หลุย พี่ พี่บอย
โอ้โห
มีมีพี่แบงค์มีพี่จอน พี่ไม้อ่ะ ไอคนอ่ะพี่จิ้มเลยเนี่ยต่อไปอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วหมดแล้ว ไอ้แก้ว ช่วยคิดช่วยคิดหน่อย
ไม่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
ไม่มีมีพี่จอยไม่ค่อยตีเลย ไม่งั้นอ่ะพี่แบงค์ก็ลงก่อน
ได้เกมเดียวครับ
พี่แบงค์คู่พี่หลุยเจอเฮฮีคู่ไม่หนักมากตีได้ไหม
ได้เกมเดียวครับ แล้วแต่ได้เกมเดียว
เอาหนักแล้วเบา
หนักมันจะมีใคร
มีปอจอน แบงค์แก้ว
ปอหนักไป แบ็คคู่ใครนะ
แก้ว ไม่พี่แบงค์คู่พี่หลุยอะ เสื้อเขียว เฮฮีคู่พี่
เดี๋ยวพี่ถามพี่ตามก่อนพี่ตามตีป่ะ
เอาเลยเปล่า
เอาเลย
มีบ่าวด้วย
เออมีบ่าวไงพี่แบงค์
มีบ่าวด้วย
บ่าวจอน พี่แบงค์พี่ตั๊บ
เอายังอ่ะ เอารังแกปอเลยดิ
เอาเลยพี่บอยมา
อ๋อรอส่งรอ center court อ่ะ
ไหวไหม
ไม่เรานั่นเลยพี่ มาเลยพร้อมไหม รอเอง
ฝากพี่แบงค์ก่อนด้วยนะ
Forward.
พอพอเดี๋ยวเขาจบเราย้ายมาเนาะ
ได้ครับ
โอ้ยทำไมเห็นลูกนี้อ่ะ
อ๋อเฮ้ย
เอาแล้วหลังว่า อาจอนมาลงไหมอ้าวไม่เอาเหรอถ้าถ้าไปได้จับสามคนนะ โอ้ยโอ้ยตื่น ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งศูนย์ โอ้โห แม่นี่มันก็โทษทีครับโทษทีโทษที หนึ่งสอง
มาแก้ว พี่ตาบอกขออันนี้มันไม่ดีคืออะไร พี่แบงค์พี่แบงค์ตีบ้างไม่ตีแล้วใช่ไหม
พี่แบงค์คู่ใครไหมผมคู่พี่แป้งเกมหนึ่ง มามาเออมา ตีพี่แป้งเลย แล้วแบงค์ ขอคนละแป้ง
นี่นี่ไม่ระเบิด
แป้งกับพี่
อ้าวเขาบอกว่า มันพุ่งเกิน
เออพี่พี่แก้มมึงเหรอ
เป่าแก้มใช่ไหม
แป้ง
ถ้าเป่าแก้มมาได้เลย
ใช่ไหม
แต่เมื่อกี้เราตีไปแค่ลูกเดียว
แก้ม แก้ม แต่พี่
โทษทีครับโทษที ออกว่าเฮีย มันเยอะเข้ามา สวยครับสี่สอง โอ้โหสวยสวยตลอด สวยสวย ตลอด เจ็ดสามสวยสวย
นี่ยังปล่อยไม่หมดใช่ไหม โอ้ เฮียบาทเป่าหน่อยเฮียบาท
เก้าแปด เก้าเท่า อ้าวมา ก่อน เก้าเท่า ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เดียวครับเดียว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 เก้า โอ้ยโทษทีครับ โทษกันเอง อ่ายืนต่อ ระวังโดนผู้ชายหลอกนะเฮีย ทำไมวางยาเงี้ย ไม่เทไม่ให้ลูกเทไม่ให้ลูก